ที่ก็ต้องบอกก่อนว่าคือสาวคนนี้เรียกได้ว่าคลิปเนี่ยนะน่าจะเป็นคลิปประมาณว่าเธอเนี่ยรีวิวสินค้าสินค้าหนึ่งแหละ
อืม
อ่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าท้าแดดท้าลมก็ยังขาวสู้ได้อยู
โอ้โหเป็นรีวิวเสื้ออะไรอย่างงี้หรือเปล่า
่ ไม่ดูก่อน
ไม่เหรอ ดูก่อนเหรออยากดูอยากดูเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
อ่ะดูก่อน
ดีไม่ไหว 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 มันไม่ไหว มันไม่ไหว
โอ้โหดีไม่ไหวจริงๆคุณ
เลิศมากแม่
อ่ะคุณว่าเขารีวิวอะไร
โอ้โหคือมันแนบเนื้อมากเลยตกใจตอนแรก
คุณคงจะเข้าใจผิดนึกว่ารีวิวชุดใช่ไหมไม่ใช่นะจ๊ะเขารีวิวสินค้าว่าใช้แล้วแบบตากแดดไม่กลัวดำจ้าแต่คนเนี่ยโฟกัสผิดจุดไงไปรีวิวไปดูที่ชุดของเขา
ใช่ อ๋อ อ๋อ โอ้ชุดมันแนบเนื้อจริงๆอ่ะ
โอ้ ชุดแนบเนื้อลายบิกินี่สีแดงโอ้โหแซ่บมาก
โอ้ มองผ่านๆนึกว่าใส่บิกินี่กลางถนน
แล้วเดินข้ามถนนขนาดนี้โอ้โหเธอแบบปัวมากปังมาก
เอวแบบเด้งจริงนะ
ต้องตามเพลงเมื่อกี้เลยมันไม่ไหวค่ะมันไม่ไหวโอ้โห
เออเอาสิ
เดี๋ยวเราไปเอฟมาใส่กันบ้างไหม
โอ้เรากลัวว่าอยู่ดีๆบิกินี่จะมีพุงกันไปค่ะ
โอ้โห อาจจะเป็นปิ้นๆออกมาได้โอ้โหเรียกได้ว่าแซ่บจริงๆเอาอยู่จริงๆทีนี้ชาวเน็ตนี่ให้คะแนน10
ใช่
10 10เลย